อยากทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าต้องเริ่มอย่างไรดี การทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าถือเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ต่อเนื่อง และได้รับความนิยมสูงในไทย โดยเฉพาะถ้าอยู่ในทำเลดีและบริหารจัดการอย่างมีระบบ ผมจะสรุปขั้นตอน เริ่มต้นทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่า แบบเข้าใจง่ายแบ่งออกเป็น เจ็ด ขั้นตอนหลักครับ หนึ่ง. สำรวจตลาดและทำเลที่ตั้ง เป้าหมาย หาโลเคชันที่มีคนเล่นฟุตบอลเยอะและเดินทางสะดวก พิจารณา ใกล้แหล่งชุมชน มหาวิทยาลัย โรงเรียน โรงงาน ย่านที่มีกลุ่มวัยรุ่นทำงาน ที่ดินขนาดอย่างน้อย สองถึงสาม ไร่สำหรับสนาม เจ็ด คน หนึ่ง สนาม มีที่จอดรถเพียงพอ อย่างน้อย ยี่สิบ คัน น้ำไม่ท่วมง่ายและมีทางเข้าชัดเจน ถ้ายังไม่มีที่ดินอาจเริ่มจากเช่าระยะยาว สิบถึงสิบห้า ปีเพื่อให้คุ้มกับการลงทุน สอง. วางงบประมาณและแผนการลงทุน งบเริ่มต้นโดยประมาณสำหรับสนาม เจ็ด คน หนึ่ง สนามเช่า รายการค่าใช้จ่ายโดยประมาณ ถมที่ปรับพื้น สามแสน หกแสน บาท ระบบระบายน้ำฐานพื้น สี่แสน เจ็ดแสน บาท หญ้าเทียม เกรดกีฬา เจ็ดแสน หนึ่งล้านสองแสน บาท ไฟสนามเสาไฟ สองแสน สี่แสน บาท อาคารห้องน้ำเคาน์เตอร์ สามแสน หกแสน บาท รวมเบื้องต้นประมาณ สองถึงสาม ล้านบาท เคล็ดลับ ใช้หญ้าเทียม มาตรฐาน หรือที่ผ่านการรับรองจาก เอส บี Sport Construction บริษัทรับสร้างสนามมืออาชีพ เพื่อให้ใช้งานได้ทนกว่า หกถึงแปด ปี สาม. ออกแบบสนามและระบบพื้น ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสนามโดยเฉพาะเช่น บริษัท เอส บี Sport Construction จำกัด เอส บี Sport Construction ซึ่งรับสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมครบวงจรตั้งแต่ สำรวจพื้นที่ ออกแบบระบบระบายน้ำ ปูหญ้าเทียมเกรดพรีเมียม ติดตั้งไฟและอุปกรณ์กีฬา สี่. ขออนุญาตก่อสร้างและดำเนินการทางกฎหมาย ขออนุญาตก่อสร้างจากเทศบาลอบต หากมีร้านอาหารเครื่องดื่มต้องขอใบอนุญาตจำหน่าย ทำประกันความเสียหายอุบัติเหตุภายในสนาม ห้า. วางระบบบริหารและบุคลากร พนักงานต้อนรับ แคชเชียร์ คนดูแลสนาม ระบบจองสนามออนไลน์ ไลน์ โอ เอ Facebook เว็บไซต์ ระบบกล้องวงจรปิดและความปลอดภัย หก. การตลาดและโปรโมชั่น เปิดเพจ Facebook Instagram TikTok โปรเปิดสนามเช่น เล่นฟรีวันแรก หรือจองก่อนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จัดมินิทัวร์นาเมนต์ดึงคนรู้จักสนาม ทำป้ายไฟป้ายโฆษณาในพื้นที่ใกล้เคียง เจ็ด. บริการเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ ร้านน้ำอาหารเครื่องดื่ม ร้านขายอุปกรณ์ฟุตบอล ยูนิฟอร์ม เปิดคลินิกสอนบอลเด็ก ฟุตบอลอะคาเดมี่ ให้เช่าพื้นที่ขายของ